VLOG with me นะคะ one day ก็วันนี้มีแผนว่าจะไปโรงพยาบาลนะคะ ไปอาบน้ำกัน เสร็จแล้วหน้าวันนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาหวีผม นี่หน้ามากน้ำหอมวันนี้ เราใช้เป็นนี่แล้วกัน ของลังโคมนะคะ เพิ่งซื้อมาเทส หลายคนก็บอกว่าหอม แต่ส่วนตัวฉันว่าเฉยๆเพิ่งใส่รองเท้าเสร็จนะคะ วันนี้ <sighs> รถติดแน่เลย อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังเพิ่งออกจากบ้าน อุ๊ยอุ๊ยขับรถเร็วมาก เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในซอยห้ามขับรถเร็วนะคะ เกือบตายแล้ว ที่เราจะไปเราจะไปโรงพยาบาลกระทุ่มแบนกันนะคะ เพราะฉะนั้นฟ้าขอขับรถก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หาที่จอดรถได้แล้ว หายากมาก โรงพยาบาลอะไรก็ไม่รู้ วันนี้นะคะจะมาเฉลยว่าเราอ่ะจะมาฝังยาคุมแบบ เป็นฝัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการฝังยาคุมนั่นแหละ ไม่ใช่การแบบฉีดนะคะ ก็คือเราจะมาปรึกษาแพทย์ก่อนว่าเราควรฝังหรือว่าเราควรฉีด หรือว่าเราไม่ควรทำอะไรสักอย่างเลย อันนี้เราต้องไปถามแพทย์ สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือร่างกายและบัตรประชาชน นั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมเอาตังค์ด้วยนะคะ Let's go ก็คือว่าเราจะไปตึกหกกันนะคะ แต่เราลืมอะไรรู้ปะ สำคัญมากเลย ลืมแมส เรามาจอดอยู่ที่หลังโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าตึกหกมันไปทางไหนอ่ะ หน้าฉ่ำแดดมากเลย อุ๊ยเจอแล้วตึกหก อยู่ใกล้มาก พ่อบอกว่าให้ใส่แมสด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้โควิดกำลังระบาด แต่ เราลืม ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มีพี่เขาบอกว่า เปิดแปดโมงนะคะ ตอนนี้มาตอนเจ็ดโมงเราเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งในการเดินเล่น แต่ว่าเราจะเดินไปเซเว่นก่อนเพื่อเราไปจะซื้อแมส ซื้อแมสเสร็จแล้วเราค่อยมารอคิวนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากรอนาน เมื่อกี้พี่ยามบอกว่าใส่แมสด้วยนะครับ ตอนนี้โควิดระบาด กำลังจะเดินไปซื้อแมสพอดี โดนเตือนก่อนเลย กำลังจะ ไปรอคิวนะคะ มาก่อน ก็ได้กลับก่อน เดินดูตลาดดีกว่า ส่วนใหญ่แล้วเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าอาหาร ของใช้ทั่วไปจุกจิก แต่ว่าช่างมันเถอะ มันร้อนมากเลยอ่ะ มานั่งรอดีกว่า มันร้อนมากเลยอ่ะ นี่เพิ่งเจ็ดโมงเองอ่ะ อืม นั่งรอต่อไปประมาณ ห้าสิบห้านาที มาตรง คลินิกฝากครรภ์วางแผนครอบครัวนะคะ อันนี้เราฝังยาคุมเสร็จแล้วนะคะ เราฝังข้างซ้าย ต้องพันแผล ไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดแผลทำแผลทำความสะอาดได้ แต่ว่าต้องแบบสะอาดนิดนึง อาจจะต้องไปอนามัยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ยกแขนได้ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร แผนต่อไปของเราก็คือ ไปโรงงานค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ เก่งมากวันนี้ ที่ไปโรงงานมาเพราะว่าเราเอาไม้สนุก เขาเรียกว่าไม้ ไม้พู เอาไม้พู อุ้ยฝุ่นเต็มเลย เราเอาไม้พูไปให้พ่อนะคะ เพราะว่าไม้พูอยู่ที่หลังรถ ไปที่โรงงานเสร็จแล้วพ่อบอกว่าให้กลับบ้านมาได้เลย โอเค แล้วเราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ฟ้าฝังยาคุมสามปีนะคะ ถ้าเกินสามปีแล้วอะถ้าฟ้ายังไม่ถอดออกอะมันก็เหมือนยาคุมมันหมดไปแล้ว แต่มันก็ไม่ได้มีฤทธิ์อะไรเลย ยับยั้งอะไรทุกอย่าง แต่ก็คาไว้ได้ แต่ว่ามันก็จะเกิดผังผืดแบบเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้น ถึงยังไงแล้วอะปีหนึ่งหรือหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนขึ้นไปอะไรอย่างงี้ มันก็เกิดผังผืดได้นะคะ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ อือฮึส่วนวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ยกแขนได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าฟ้ารู้สึกว่ามีคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็เวียนหัวนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ขับรถได้ ขับแบบช้าที่สุดเท่าที่แบบจะทำได้แล้ว เพื่อความระมัดระวังของตัวเองนะคะ ส่วนวันนี้ก็ บ๊ายบาย ไว้เจอกันวอล์กหน้านะคะ